สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาแนะนำวิธีการเลือกซื้อซิมเทพนะฮะซึ่งซิมเทพเนี่ยเป็นคำที่เราเรียกกันแล้วเราก็รู้กันแหละว่ามันคือเป็นซิมรายปีนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อซิมเทพเนี่ยคุณจะต้องดูอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับให้ดูเรื่องของอายุการใช้งานซิมนะครับเพราะว่าบางซิมเนี่ยมันจะระบุเลยว่าเปิดใช้งานได้ถึงเมื่อไหร่แล้วก็ใช้งานถึงเมื่อไหร่ส่วนใหญ่นะครับซิมรายปีเนี่ยจะมีอายุใช้งาน1ปีก็คือ12เดือนนั่นเองนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณใช้ซิมเทพเนี่ยคุณจะเลือกค่ายไหนเนี่ย ให้ดูเรื่องสัญญาณก่อนนะครับสัญญาณไม่ใช่ว่าดีไม่ดีนะครับแต่สัญญาณเนี่ยสมมติว่าบางที่เนี่ยอย่างที่คอนโดผมเนี่ยฮะ กลางคืนเนี่ย ค่ายหนึ่งก็ดีอีกค่ายหนึ่ง ก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลางวันดีอะไรแบบเนี้ยครับมันจะเป็นลักษณะของการใช้ที่แบบบางช่วงเนี่ยคนใช้เยอะนะฮะช่วงนี้คนใช้เยอะช่วงเวลานี้คนใช้น้อยอะไรแบบนี้นะฮะซึ่ง ตอนนี้ครับที่เราใช้เนี่ยเราก็มีซิมเทพอยู่แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าซิมเทพมีให้เลือกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของผู้บริการเองหรือว่าตามร้านเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกซิมเทพเนี่ยก็ให้แนะนำร้านนะครับมี T-Mobile นะครับ Elotech นะฮะ มี WPS นะครับ แล้วก็เป็นร้านชั้นนำนะครับแต่ว่าเราเลือกร้านที่มั่นใจนะครับทีนี้ดูอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยคือ ตัวซิมเนี่ยมันจะมีชื่อใช่ไหมครับมันจะมีชื่อสมมุติว่า60เนี่ยก็คือ60กิกนะฮะ70คือ70กิกนะฮะแล้วก็อย่างเราจะบอกว่า ซิม เทพนะครับจะมี2แบบนะครับแบบหนึ่งก็คือว่า เป็นการ ที่มีความเร็วจำกัด15เมกนะครับเป็น15เมกะบิตนะครับแล้วก็20เมกนะครับ ความเร็วคงที่ก็คือคงที่15หรือ20แต่ว่าใช้ได้100กิกแบบนี้ฮะถ้าใช้หมด100กิกความเร็วลดลงนะครับ ถามว่าใช้ต่อได้ไหมซื้อแพ็คเสริมได้หรือว่าพอหมดเดือนเนี่ยมันก็คือจะ มีความเร็วเพิ่มขึ้นมานะครับอีกทีหนึ่งนะครับคือเป็นซิม Unlimited เลยนะครับซึ่งเราดูแล้วเนี่ยซิม Unlimited เนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อได้โดยที่มีราคาอยู่ที่ประมาณ 2,900 ต่อปีนะคือถ้าหาร12เนี่ยประมาณสัก254 บาท ต่อเดือนนะฮะถือว่าไม่แพงเลยนะ แต่ถือว่าในความที่ เลนส์ราคาเนี่ยครับมันก็จะมีเรื่องของการโทรใช่ไหมฮะโทร15นาทีนะฮะ โทรในเครือข่ายนะฮะโทร60นาทีนะฮะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณโทร15นาที ปกติซิมเทพเราจะไม่เติมเงินอยู่แล้วถ้า15นาทีปุ๊บแล้วเกิดมันคิดเงินแต่เงินมันไม่มีให้ตัดมันก็จะตัดสายไปแล้วเราก็โทรใหม่แบบนี้นะฮะทีนี้มันก็จะมีซิมแบบที่โทรออกไม่ได้ก็มีนะ เราก็ต้องเลือกให้ ถูกว่าเราใช้กับอะไร